สวัสดีค่ะ พบกับครัวบ้านหนูนะคะ วันนี้กับเมนูไก่นึ่งนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะคะ ก็จะมีไก่ มีตะไคร้ มีข่าหั่นแว่นนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ค่ะ ก็นำไก่ที่ซื้อมานะคะ มาล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นก็นำเกลือมาทาให้รอบตัวไก่นะคะ ค่ะ และเมื่อทาเกลือเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะยัดตะไคร้ค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดเข้าไปในช่องท้องของไก่นะคะ เวลานึ่งออกมาไก่จะได้มีกลิ่นหอมๆค่ะ ค่ะ และเมื่อเตรียมตัวไก่เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำไปนึ่งได้เลยค่ะ ส่วนในคลิปนี้นะคะ จะใช้หม้อนึ่งความดันนะคะ ค่ะ ระหว่างรอนึ่งนะคะ เราก็จะมาทำน้ำจิ้มกันนะคะ ก็จะใช้พริกสดแล้วก็กระเทียมนะคะ ตำให้ละเอียดค่ะ จากนั้นก็ตัดรสด้วยน้ำตาลปี๊บเล็กน้อยนะคะ บีบน้ำมะนาวลงไปค่ะ จากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็น้ำซุปไก่ที่ได้นะคะ สุดท้ายก็คนให้เข้ากันและชิมรสชาติตามชอบนะคะ จากนั้นก็นำไปเสิร์ฟคู่กับไก่นึ่งได้เลยค่ะ